Suot hamaca kepepetanah suot, ewam e sutang e samayang para nasi yang wiharati isi batani e mikah kahaye, trat, tratakupa kawa, pancawakie pi kua man teesie, นะเสวิตัพพะโยจะยังกะเมสุขะมัสุขังลิกาณุโยโคหีโนคโมปุจฉานิโกอนาริโยอนัตถะสังหิโตโยจะยังอัตตะกิละมะถานุโยโคทุกโขอาริโยอนาริโยอนัตถะสนิโตเอเตเตภิกขเวอุปโภอันเตอนุปคัมมะ मचिमा पतिपता तथा कते न अभिसम्पुथा चकु करनीया न करनी उपसमाया अपिन्या या, या संपोथा या निपाना या संवत्ति <coughs> कतमा च <जा coughs> सापिकवे मचिमा पतिपता तथा कते न अभिसम्पुथा चकु करनीया न करनी อุปัสมาญาอปินญาญาสัมพุทธญาณิพานายาสังวัตเตีอายะเมหิวะอาลิโยอถังคิโกมะโคเสยยะทิทังสัมมาทิฐิสัมมาสังกัปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ зай enquanto ச ะ पिछोबे मक्चिम पतिपठा तथा घतिन अभि सम्भुठ छको करन Copyright BH banks ऐको करनि यन अगरन अगरनि उत्पक्ष मैziehे भ ि y a a i a a t a อิทังโคปนภิกขเวทุขังอริยสจังชาติปีทุขาชราปีทุขามรนาปีทุขังโสกาบริเทวาทุขงโทมนัสุปายาสาปีทุขะอภิเอหิอสัมปโยโคทุโคปิเอหิวิปโยโคทุโคยมปดจังนราปติตัมปีทุขังสังคิตเตนะปจจุวัธานะขันธาทุขา อิทังโคปันภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโอโนภวิกานันทิราคาสหคตาตรตาตรตาพินันทินีเสยยาทิทังกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอิทังโคปันภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสายวะ ตนะฮายะอาเสสวิราคานิโรธโอจากขปฏินิสข้อมุติอนารโยอิทังโคอปนาภิคเวทุขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวาริโยอัังคิโกมะโคเสรยะทิทังสัมมาทิทิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันต <c oughs> ิเมพิกเวปุเพนุสุเตสุทัมเมสุจักมุโมตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญยายนติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัธมเมสุจักคุมุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตัง้งโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญยาญยติเมภิกขเว ໂກເປໂນສຸເທໂສທັມເມສູຈະຄຸມມະຕະພາທິຍານັງອຸຕະພາທິປັນຍາອຸຕະພາທິວິຊຊາອຸຕະພາທິອາໂລໂກອຸຕະພາທິອິທັງທຸກຂະສະມຸທໂຍອະລິຍະສັດຈັນติເມພິກຂະເວໂກເປໂນສຸເທໂສທັມເມສູຈະຄຸມມະຕະພາທິຍານັງອຸຕະພາທິປັນຍາອຸຕະພາທິວິຊຊາອຸຕະພາທິອາໂລໂກອຸຕະພາທິຕັງໂຄປະນິທັງທຸກ ขัสมุทโย و, อริยสัจจังปหาตพาพันติเมพิกเวอุเพรสุเตสุธรรมิสุจักคุงอุตปาทิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาทิอรารโกอุตปาทิตังคู่ปณิธางทุกขัสมุทโย و. อริยสัจจังปะหินันติเมพิกเว ပုပ္ပေနနသုတေသုဓမ္မေဆိုจကုဥတ္တပာတိယာနံဥတ္တပာတိပညာဥတ္တပာတိဝိစ္စာဥတ္တပာတိအာလောโกဥတ္တပာတိယဣထံထုက္ခนิရောသောအရိယစစ္စန္တိမေဘိခဝေပုပ္ပေနနသုတေသုဓမ္မေဆိုจကုဥတ္တပာတိယာနံဥတ္တပာတိပညာဥတ္တပာတိဝိစ္စာဥတ္တပာတိအာလောโกဥတ္တပာတိယ ตังโคปนิทังทุกขนิโรธออริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมพิกวเวอุเพนสุเตสุทัมเมสุจักุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรธออริยสัจจังสัจิกตันติเมพิกเว ปุเพนุสุเตสุธามสุจักคุงอุตปาทียานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทีวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทีอีทางทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจติเมพิกเวปุเพนุสุเตสุธามสุจักคุงอุตปาทียานังอุตปาที ปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทังทุขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอาเวตาพันติเมพิกเวปุพเพอนุสุเตสุธาเมสุจักุงอุตปาทิญานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตตปาทิ อาโลกตปาทีตังโพปนิทังทุขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุพเพนุสเตสุทัมเมสุจักคุงอุตปาทียานังตปาทิปัญญาตปาทีวิชาอตปาทิอาโลกตปาทิ ยาวกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทังอโหเสเทวตาวังพิกเวสะเทวเกโลกเกสมารเกสะปรัมเกสัสมณพระมณียาปชายา สัตวเอวามนุษย์สายอนุตังสัมมาสัมพุทิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจัคโหมีพิกเวอิเมสุจตุโสอริยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวาทศการังยถาภูตังยานัทธสนังสุวิสุทังโอเสอาธาหังพิกเว अथे केोके सरके मनी यथेवनुषाया नुतर समुति अभिशम्यान पनमे उत्थ पाथे अकुपामे विमूर्ति अयमन तिमा चाति थे, थे, थे थानि โนปาพวติอิทัมวจะภะคะวะอัตตมนาปัญจวคียาภิกขุภะคะวตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปานเวยากรัณสมิงพัญญามเนยายสมะโตโกนทันยสวิรชังวิตามลัง ธรรมะจักขู่โมตปาทียังกินจิตสมุทญาธรรมังศพพันตังนิโรธธรรมมันเตียประวัติเตีจักภควตาธรรมะาจักเกพุมาเทวาสัทธมนุสสาวสุงเอตัมภควตาภารานาสียงอิติปัเนมิขทาเยอนุตรังธรรมะจักังประวัติตัง อปติวัฏติยังสมณีโนวะพหมเนโนวะเเหเวโนวะมารีเยโนวจิวะโลกัสสะมินติภูมิมานานังสัตถังสุตตะวชิกาเทวาสัาชิกานัເທทวานังสัตถั ตวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตวติงสานางเทวานางสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานางเทวานางสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัทธังสุตวานิมานารตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง Ni manatinang hewanang satang Sutawa Para nime tawat sawwati dewa satta menu sawesung Para nimi tawat sawwati enang hewanang Seang Sutawa pamakaiika Dewa satta menu sawesung e Tamkawata Para na siang isi pete mikatae anu terang. sama cakang patiwati tang apatiwati yang sasani nawa pamane nawa dewe nawa mare nawa pamuna wa kena kiwa semin te itihati na kane ยาวะพรมโลกาสัตโ์ตัวอภูขัดขจีายัญจะทัศสาหีโลกธาตุสังกัมเปีสัมปกัมเปีสัมปเวทีอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปตุระโหเสียอติมันอติกรมไมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโคภกวาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตโคโกนทันโยอัญญาสิวัตโคโกนทันโยติอิติหิหังอยสมโตกนัยัสสะอัญญานัโเทวะนามังหสิติ